ศาลรัฐธรรมนูญเตรียมไต่สวนคดีที่นายศักดิ์สยามชิดชอบยังคงเป็นผู้ถือหุ้นบริษัทบุรีเจริญคอนสตรัคชั่นจำกัดเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงหรือไม่ 14 ธันวาคมนี้
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญประชุมพิจารณาคำร้องคดีที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน 45 คนส่งคำร้องต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 5 ประกอบมาตรา 187 หรือไม่เนื่องจากนายศักดิ์สยามยังคงไว้ซึ่งหุ้นและยังคงเป็นผู้ถือหุ้นและเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรัคชั่นซึ่งเป็นการกระทำต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวหรือไม่ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องและสั่งให้ยุติการทำหน้าที่ตั้งแต่วันที่ 3 มีนาคม 2561 ซึ่งศาลนัดอภิปรายเตรียมการไต่สวนในวันพฤหัสบดีที่ 14 ธันวาคม 2566 ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน